Even when you feel low, you can still go. Even when you feel slow, you can still go.
ตามมา ค่ะทุกคน ตามมาเราไปเล่นล่องแก่งกัน
Even when there's no hope, you can still go.
ค่ะ
I never answer to no, man, I still go. Go, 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 yo, go, go, go. Hustle hard, hustle every single day. I'll be making moves till I'm dead or away. To the system, I don't wanna be a slave. I've been doing shit my way, or the highway.
เริ่มแล้ว ค่ะ ล่องแก่งนะคะกำลัง จะขึ้นที่สู
And in the driveway
ง
is a nice range.
จะรอด
'Cause I grind through the climb, I invite pain. You'll never hear me, bitch, nah, I don't complain. Just gotta flip the switch and you can go and obtain anything you want, anything you need. Your mind's got the key ingredient, it's belief. They deceive with the negativity, but I just slide right by that energy. Even when you feel low, you can still go. Even when you feel slow, you can still go. Even when there's no hope, you can still go. I never answer to no, man, I still go.
สูงมากเลย
Go,
โอ้ย
go, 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 go.
อันนี้ก็เครื่องเล่น Monster นะคะ อันนี้ก็ไม่ธรรมดาเลยนะคะ This is Monster. เรามาเล่น Monster กันนะคะ
เอาดิ
เดี๋ยว จะไม่
มันยังไม่ถึงไหนแล้วกรี๊ดแล้ว
หันกล้องไม่ถูก
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวดูเดี๋ยวดูเดี๋ยวดู
พี่อ้อยชวนเล่นอะไร พี่อ้อยชวน กลัวมันหล่นลงมา กรีดกันอยู่สองคนโอ๊ย เหวี่ยงจนหนังสติ๊กรัดผมหลุดเลยนะคะ บอลลูนเลส บอลลูนเหินฟ้า
สนุกไหมคะพี่อ้อย
อันนี้คือม้าหมุน2ชั้นนะคะ เดี๋ยวเราจะไปนั่งกันนะคะ
มีสองชั้นนะคะม้าหมุน มีของกินเยอะแยะเลยนะคะ อุ้ย ไข่นกกระทาทอด มีป้ามึง
ไปดื่มน้ำสมูทตี้ผลไม้ปั่นอร่อยๆทานกันค่ะเย็นๆ
สวัสดีค่ะ
นี่จะเป็นสวนน้ำนะคะ เป็นสไลเดอร์ยักษ์สายรุ้ง7สี
More carrots.
บ้านผีสิงแต่เราไม่ได้เข้านะคะ เพื่อนเข้าไปคนเดียวกลัว
More carrots. Where's Garrett?
เดินจนเมื่อยก็ขึ้นรถไฟได้เลย จากทางเข้าด้านหน้าเพื่อนๆก็จะเข้ามาเจอ Bangkok World ก่อนเลยนะคะ ก็จะเจออนุสาวรีย์ประชาธิปไตยจำลอง Bangkok World นะคะ ก็จะจำลองสถานที่สำคัญผ่านสถาปัตยกรรมของย่านเมืองเก่าของเมืองหลวงแห่งกรุงเทพมหานคร อพาทอซอรัส เป็นไดโนเสาร์กินพืชที่อาศัยอยู่ในอเมริกาเหนือ ยุคจูราสสิกตอนปลาย ซึ่งจะมีชีวิตอยู่ในช่วง 152 ถึง 151 ล้านปีก่อน ใครที่มาเที่ยวก็มาแสดงความคิดเห็นติดโน้ตเล็กๆไว้ที่บอร์ดตรงนี้ได้นะคะ นี่จะเป็นจุดจำหน่ายบัตรนะคะ เราสามารถมาซื้อบัตรเข้าได้ที่นี่เลยค่ะ นี่ก็จะเป็นจุดจำหน่ายบัตรสำหรับสมาชิกและกรุ๊ปทัวร์นะคะ
ที่พิเศษนะคะ สิทธิพิเศษมากมายเลยค่ะ
Siam Amazing Park หรือสวนสยาม เป็นสวนสนุกและสวนน้ำที่ได้รับความนิยมมากที่สุดในประเทศไทย ซึ่งครอบคลุมพื้นที่ขนาดใหญ่กว่า 118 ไร่ หอชมวิวสามารถชมวิวได้ทั้งสวนสยามได้เลยนะคะ